เอา คือเดึกดื่นแล้วเด่นบ่มันเบี้ยวงานแล้วบ่ละวง
มาล่ะเร็วๆขึ้นรถเร็วๆป่านนี้ไม่แม่จะพาถามหาละจี ว่าแม่เร็ว มาลาไปไปไป ออกรถออกรถ
ใส่ละบาทที่นี่
รถบาดกูตายห้ากว่ามึงนะ
เหมารถอย่างมาเนาะบาทที่นี่ห้วย
ขับดีๆห้ากว่าบ้างมาที่ดำข้อหา
อุ้ย
อ้าว
ไม่หยังล่ะ
ขับดีๆ
เบรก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 ทำไม
ตายแล้วตกน้ำฉันละกู
อุ้ยตายตายมันลั่น
โอ๊ย
ห้วย
ขับดีๆได้อีกวะ อย่างนี้ทำเอง
มันเหมารถอย่างมาล่ะบาทที่นี่
แม่หัวหน้า
โอ้ยกูไม่เหลียใจแท้
ลูกคืน
ขากูห้าหมกมึง
ว่าแม่นแขน
โอ้ยจะไอ้กูบ้ากี
โอ้ หัวหน้ากูตายซะแล้ว
โอ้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  โอ้โอ้ตั้งแต่ยางมากูก็บ้าสบายนี่ห้าหมกมึงเอาไปจอดพุล่ะ
ห่วย
เฮ้ยเธอเริ่มเสื่อม
พ่อเจ้าภาพ
จะไม่กูสูน
ครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าอหย่างก็นี่
จ้า
กับพ่อว่าผมสงสัยอยู่เดี๋ยวนี้
พอใจแล้วล่ะนี่
ขันว่าละวงย้อนยุคก็คือสิว่าเหมารถบาทผุนมาแม่นรถอีหยังละบาทที่นี่
กระรถบ้านมูหนูนี่ล่ะค่ะ
รถบาทจังไดคือเป็นจังสัน
โรดบาอย่างแตก
รถบ้านเหลือสองล้อ
โอ้ยเนาะ
พ่อเจ้าภาพ
ครับ
คือมีสร้างมานำ
ใสล่ะ
ใส่
นั่นเด
ห่วยมันแมนบ่ล่ะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ขวบเอ้ย
ช้างมันกับตัวไม่เบาจมูกยาวๆ
เมื่อมาไม่ซัก แต่หาเมียมันหยัง
ไปหาเฮ็ดน้ำเขา
เขาว่าแนวใดก็เป็นไปแนวนั้นนะเจ้านี่เนาะ เอา ไม่หยังสนิ
ไม่หยัง
นี่แหม
ถามซี่หน้าซี่ตาเนาะ
เอากระยังหู้ไหมครับ
หางเคียงหนูตะนี่
โอ้โหหาเคียงหมู่เจ้า
เออ
เอา
นี่ล่ะอันฉันนี่เป็นหัวหน้า
โอ้
ลำวงสาบาน
ระวงซาบ้าน
จ้า
บัดผมไปจ้างคือบ่ผู้ใหญ่ป่านนี้แล้วบาดที่นี่
นี่ชั่วที่ฮอดมืองานมากะกินเข่าเนาะ
โอ้ยบอกไปแต่เปลืองไปนาแท้กินขึ้นซุมือเลยใหญ่ขึ้นซุมือสติเด้อเนี่ย
แต่จังสันตัวนอกขจันคติเอิญว่ากินตีหากินแล้วน้อยลงน้อยลงผู้ใดจะสิที่เตะแดกห้านี่
โอ้ ที่ เอา แมนข่วมเจ้าตัวละเนาะบัดผมกินซุมือผมคือบ่ใหญ่ขึ้นซะน่ะ
เบ้า มิตรสิเท่าตายนั่นแหละกินดูดูไปยัง
ห่วย ได้เงินกูบ่ดอกกันเว้าความเฒ่านี่
โอ้ จะไม่รอปิดตาหักเนาะไอ้ฮะ
อุ้ยห่วย กะหางว่าดอกคือ
ผู้ใหญ่
เฮ้
เสียตัวคอยเรียนก้อนหรือเสียมาแล้วว่าสบายเรียนก้อน
เอาแม่นตัวล่ะลืมปรึกษาหารือกันไหมครับเอาจังซี่
แต่เวลาเรียนละตี
บอกกันซะก่อนหมู่เฮา ศิลปินนำกันปรึกษาหารือกันซะก่อนเวทีมีเวทีเดียวเฮ็ดแนวใดล่ะบาดที่นี่
มันเป็นเวทีล่ำสิ่งได้นี่ผู้ใหญ่
เอา
กระแสงกระมั่งทีมโรด
เอา มากทีมตุสิได้รับนี้นี่
กับพ่อว่า
จะเป็นปากว่าดีให้
ไปล่ำอยู่ พูดไปล่ำอยู่ซ่านเหล่าพูด
ห่วย
พวกผู้หายไง
บอกปันว่าลำขอเขาที่นี่
ล่ำสี่สองคนไปล่ำใส่กับไปเปียง
เอา
คันว่ารับจริงเพียงคือบ่ขี่มอไซค์มาอีปอบมึง
เออ
เอาจังสิผมเป็นผู้ใหญ่บ้านผมสิตัดสินให้ว่าเถอะ
เป็นจะไหน
ในเมื่อหมู่เจ้ามาก่อนแม่นบ่
จ้า
ให้เกียรติหมู่เจ้าเนาะ
จ้า
ให้เขาเล่นก่อนเนาะ
เอา
เอาก็แม่นตัวล่ะ
ซุ่มผู้งามเล่นก่อนซุ่มผู้ชั่วให้เล่นหลัง
โอ๊ยอีผู้งามเลิก
เออกับเบิ้งอะไรต่างบนเบิ้ง
กับโลกสางปึงเปียง
ขนตากูว่าเป็นปีกไม่กี่ปุก
บุย
ยังก่อ
โอ้ยเบิ้งหนาเนี่ยอีหาจุดปมเหา
งวย
เบิ้งแน่นมนั่นน่ะเมื่อไรมันสิระเบิด
ปาดโถ ผู้ใหญ่
ครับ
ถ้าเสียเขาเล่นก้อนก็เล่นโลดให้ตัวใครนั่งถ่าเป็นบ่
เอานางถาซะก่อนครับ
นั่งถ่าก็ได้สบายลีด
นั่งหาโลดซุ่มล่ำสิ่ง
ที่มานั่งถ่าอีหลา
ถอยที่ถอยอาศัยกันศิลปินน่ะนะ
จะไปกวนมั้ง
เอาอีหาพ่อคอยไปคอยมาเนาะเอาอีหละยกอ่อนย่อคู่ก่อนไปยัง
ย่ออ่อนย่อคู่เตีย
เออก้อนสิรินเขาก็ต้อง เลื่อนลึกถึงคุณครูบาอาจารย์
กะจังสัตว์เนาะศิลปินนักแสดงแหม่
เออ
นี่คือศิลปะวัฒนธรรมประจำไทยของเฮาอีกแขนงหนึ่งพี่น้องเป็นรำวงยอดยุคคืนนี้นำมาฝากมาตอนพี่น้องบ้านเฮา
บ่ายงามมาบ่ายซี่ทิศไหมอีหล่าบ่ายซี่ทิศ เออ
กริยามารยาท อ่อนช้อยสวยงาม
ก่อนรับ มีคู่มีอ
ที่โอ
เอ้ อ
เข่าทาเข่าทาได้หนาได้ตากันเป็นมือนี่ล่ะไป
จ้า บ่ายงามมาอีหล่าบ่ายงามมาโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
บ่ายเบิ่ง มึงจับยัง มึงจับยัง ถ้าเมียจะเด็กว่าไม่เศร้าอ่ะแม่งกินนู่น
โอ้ย
หาถ้าแป้งไพ่ก็นี่
เช้าแม่มึงใจ ความอ่อนหวานของเขา
โอ
คันบ่อ่อนหวานมือนี่ค่อยตะวัดไปเสีย
้
โอ้
นี่เฮินศิลหมอลำขอนแกน
อ่อนหวาน
จมกับเลี้ยนจบนาฏศิลป์ศรีสะเกษยุตลา
ห่วย
อย่ามาว่าวกูบริจบ
เฮ็ดหยัง
กู ผัวพอ
เอาบัดนี้สิท่าแป้งไข่ได้บัดนี้
เอาแป้งไข่มาไข่ยังกูขั้นตัวเนาะ
โอ้ยมันบะเมนไข่กากา
เอา
ไข่ยัง
คู่ไข่
โอ้ย
แป้งอถ้าแล้วกะสิพวงงาม
ก็บอกกันสัดๆฟังสัดๆแม่เจ้า
แป้งคู่ตีนาน
มันบ่เข้าใจ
แป้งคู่พร้อมเยแป้งกูตัวนั้นน่ะ
ยังก่อ
ห่วย
แป้งกูแม่แป้งคู่
กะสร้างแล้วอยู่น้ำกูเม เอาเลยนาคืน
เอาถ้าแป้งก็ถึงเงยหน้า
มานางโลกไม่กี่นั่น
ถ้าแป้งก็เงยหน้าสิค่ะ
บ่เงยหน้ามันสิถึกหน้าที่ห้าขวาเมือง
เอา
เป็นยังจะสอกกูดีเท
มาสอจะได้กูสงสัยเนาะ
เงยหน้าคืนหน้าแม่ไม่จะหงาคือฟาตีนเขาเท
ห่วย
มันเขาแป้งง่ายบ่ฮะนี่เงยคืน
คือบอกกระดาษไส้มาหาสะกด
จะเมียนบอกยากสัก
ห่วย
ตั้งนี้นะ
ห่วย
ใช่ครับ
เงยคืน ศูนย์ว่า หนาอีปอบเพ่งไปตะเขาแป้งง่าย
แม่มันเนี่ย
เขาหนาไม่จะมีปะล่ะ
บ่มันยุบเบิดเลยติดัง
เสเบิ้ง ว่าเข่าว่าเข่า
บ่เขา
ทำไม
เอาเล่งมาเตะไกลๆเลยบาดทีเนี่ยมันสิเขาบ่ล่ะเอาโตไผโตมันเด้อ ฮึบ แม่มันเนี่ยกายเข่าอีกบัดที่เนี่ยสอดงอนต่อเลย
เข้าละจี
ว่าเขาซื้อๆกูฟงเลย กูว่าแม่ปอบไม่ยังหันต่ำ
ไม่งั้นสิแหบไปนั่นเอาละเอาละบัดนี้เอา ยกอ่อนยกคู่เร็ว
แล้วมันบอดี
เฮ็ดจังได
ๆถ้าแป้งเร็วๆเออ
รอบนี้เป็นรอบปฐมฤกษ์ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านผมสิเหมาเองครับ
ว่าจะมาเอาเองเลยจีว่าขอบคุณหลายๆค่ะ
ใจไงใจสปอร์ตจังไหนครับเอามวนน้ำกันเฮา
ผู้ใหญ่บ้านเมาหรือไผสิมาเมาต่อบ่นี่
อะฟอนโซ่ก่อนนี่แหละฟอนโซ่
ซื้อ ฮึ
อันดีๆอันดีๆ
ฮึโอ้เกี่ยวผู้ใดดีนอกบ้านที่นี่
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
ซื้อ
เออ
ฮึ
เออ
ซื้อ
เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า เออ อย่าเดาเบิดอย่าเดาเบิด
ซื้อ
เออ ปอดงามๆจะเหตุใบปะนะ มันบอกงาม อีห่านี่ เดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเดี๋ยว สต็อป เอาสารวันเด้อบัดนี้
โอ้เอาสารวันเดิมๆงามๆฟ้อนงามๆนั่นดี
สารวัน เอออันที่เมืองจริงๆน่ะนะ
โอ
ที่โตสอนมูเนี่ยไม่ล่ะ
้
ลำอ่อนๆหวานๆ
เออ
เออหวานหวานหินงามๆเด้อเอาเพลงสารวัน
ค่ะค่ะ
เออ
ซื้อ ฟ้อนน่ะโอ้ เป็นตาสะอ่อน
เออ สารวันนั่งลงนั่งลงนั่งลงสารวันสารวันนั่งลงนั่งลงนั่งลงสารวันนั่งขึ้นน้อยสารวันเอ้ย
เอา ซื้อ
สารวันลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันสารวันนั่งลงนั่งลงนั่งลงสารวันสารวันนั่งลงนั่งลงนั่งลงสารวันสารวันสารวันนั่งลง
นั่งบ่ได้
เดี๋ยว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  เดี๋ยว เมื่อเปรียบว่านั่งลง เมื่อมาได้ยินจิตสารวันนั่งลงนั่งลง
เออ
จังว่าฉันนั่งบ่ได้
เอา
มันค่าอย่าง
คนฉัน
ห่วย
ปอบเอ้ยเอาไหมตั้งใจดีๆพยายามนั่งลงให้ได้ไหม
เออ
เออ
ซื้อ ฮึ อือ
อ้าวสารวันนั่งลงนั่งลงนั่งลงสารวันสารวันนั่งลงนั่งลงนั่งลงสารวัน
ซื้อ คือเก่า ห่วย
สารวันนั่งลงนั่งลงนั่งลงสารวันสารวัน
เออเออเออ มันหยังเหรอบ่ที่เนี่ย
ไม่ห่าง
เออ
มาตีกูเฮียแห้งเถอะ
แต่จังว่านั่งบ่ได้นั่งบ่ได้ก็นั่งลงนั่งลงอยู่ไว้
เออ
เมื่อกับพยายามที่อีนั่นเมื่อบ่เห็นมันตีหมอบลงมาจานนั่น
ก็เลยบ่เบิ่งลูกน้องเจ้าของ
อ่อนหวานอ่อนซอยคือที่ตายนี่
ก็บ่เบิ่งลูกน้องเจ้าของเนาะ
เบิ่งสังขารลูกน้องเจ้าของนี่มันสิร้องเพลงหยังก็ได้เจ้าก็ได้
นี่แกผีกันนั่นอีนั่นมาให้สู่คนได้นั่น
เอาเบิดรอบแล้วตัวครับ
บ่ยอมคนได้นั่น
โอ้ย
ภาษาสมีกระจ้างมามันระวังสาบานซ้ำนี่จ้างคนกับมาเต็มจักสิกับมากาเห็นคนจ้างบอก
เออ
เมียมึง
เอา
ชวนไปกิน
ไอ้ก้อยนั่น
อย่าผิดกัน
บัดนี้เป็นหน้าที่ของล่ำซิ่ง
อย่าผิด
พอ
บัดที่นี่
กัน
ผู้ใหญ่
หมู่เจ้าเศร้าสากอนครับเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงเขาเจ้า
ใจเย็น มา
มันหน้าที่
ว่า
คอยคัดเขียว
ผู้ใด
ลำสิ่งเขาสิเลน
รับสิ่งยังมาเถ่าเถอะ
ไปสั่นไปเศร้ามีแห้งพอดีแหละหมู่เจ้านั่นน่ะ
จักสิกับบังอาจให้เพื่อนจ้าง
มันจะได้สิ่งมันมาตายโหงก่อนเถอะ
ว่าไม่ดีจักมองบ่คือรับสิ่งดอก
บู
ถ้าไป๊รับใส่นครเตนทวนทวน
ย มื้อนี้ผมก็อยากเต้นคือกันครับ
โอ้ยพอผู้ใหญ่บ่ต้องห่วงมื่อนี้แดนเซอร์ขอยสั่งมาโดยเฉพาะ
ครับ ดี
สั่งไปจะได้ก็ได้จังสัน
เอาหน้าเอาตาผมไปเด้อ
เฮ้ยบ่ได้ยากภาษาแล้วบ่สะบัดเจ้านั่นน่ะบอกนางอยู่ซื่อๆโลด
น่ะคือกูจี้ขี่
ขออย่างหนึ่งได้บ่ครับ
ขอจะไหน
อย่ายกอ่อนย่อคู่คือเขาเถอะ
ป้ายกอ่อยยกคู่อย่างยากหมอลำซิ่งนี่คณะดนตรีขึ้นทวนเลยค่ะ
โอ้แม่นติครับบ่เสีย
เอา
เดี๋
เวลาซะนะ
ฟัง
ยว
เอา
ดังก็ตีคือทวนนี่ยังทวนคะลุ่มไงทวนแล้วจากไหนคะ
ว่าแม่
ห่วย
ฟ้อนทวนน่ะแล้วรับทวนน่ะแล้ว
กะว่าเสน่ห์ทวนก็ไม่หนาภาคไงทวน
โอ้
มันระวังสาบาน
เอารับจริง
หูปากเลยนี่
เจ้าคือเพศหนาคือคนเจ้าคือเพศหนาคือมา
ใส่ล่ะ
โอ้ผมหนามาอะไรก็ไม่หนาคือมา
มึงมาผู้ใด
ผมเล่าซื้อๆดอก
โอ้ยบุญบ้าเหลือเกินแล้วบอกสาบาน
แม่นมเพื่ออย่างคะน่ะสวดจุ่มกลุ่ม
นมน่ะล่ะมึงมาเป็นหยัง
มึงกินข้าวแล้วลงนมติคะ
ใครเปรียบมันบ่นมใครขางเดียว <laughs> อ่ะพ่อผู้ใหญ่
ครับ
หอดไม่ได้แหละเป็นบอ
แมน
อีลายกอ่อนยกคู่แบบบอลำซิงบัดที่นี่ไม่ต้องยกอ่อนยกคู่แบบระวงซาบานดอกมันเซยเอาอีลามือนี่นวด
บัดนี้เป็นศิลปวัฒนธรรมของชาวอีสานบ้านเฮารูปแบบของล่ำซิ่งพี่น้อง
หมอลำผู้ใต้บอมีมือนี่ หมอลำผู้หญิงทวนอย่างเดียวอีลา
แอวตินานา เสะเสะ อ่อนซ่อนพี่น้อง ปาดโอ้ ว้ามันมีดูกว่าละเนี่ย
เอาอันนี้
เอา ห่วย
เอาอันนี้สาวหมอลำมาแล้วมาแล้วมาเอาแนวไปใบมาเอาในนั่นไปบ้านไปบ้าน
เนี่ย
เป็นหยังล่ะบัดนี้
ของเขาติดหาเมียเมื่อกี้
เอากะลับที่มันคือมวนก็มข่อยขอร้องติดเบิ่งซื้อดา
ห่วย
โอ้ย
มาเขาก็ได้นาจะได้หาขวามึง
โอ้บายติดนะรับจริง
ไปนะชะแม่
ว่าติดก็ได้ดอก
ว้า
ศูนย์
โอ้ยบอกลูกน้องเจ้าไว้ในเปียงเดียวเนี่ย
แค่ที่เขาได้นาต้นน่ะ
บ่เข้าใจ ผู้ใหญ่บ้าน
ซอลอ
ครับ
บ่ระวังสาบานเป็นยังบุญไว้เหลือเกิน
โอ้ยกะแล้วมวนแม่เสียขาดตอนเบิดเลยเนี่ย
แต่ว่าก็สิล่ำศูนย์สับเด้
อยู่ซื่อๆหมู่เจ้าน่ะเขาศูนย์เหรอที่นี่
ใจกูศูนย์ขึ้นนะมึงนี่ ถ้ากูศูนย์รวมกันไม่เป็นเลข8แล้วเด้เอาอีลาเอาไม่ลูกลาไม่ต้องไปย่านมันเมื่อนี้เฮามาเดาเฮามาสู่โดยเฉพาะ
ซื่อ
อ้าวอันนี้อ้าวอันนี้สาวหมอลำมาแล้วมาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาในนั้นไปบ้านไปบ้านไปบ้านโอ้ยน้อน้องเอ้ยเอิงเอ้ยญาเอิงเอ้ยญาเอิงเอ้ยญาเด้อชายเด้อ อ้าวเมื่อนี่ หมอลำสิ่งมาโดยเฉพาะสร้างแดนเซอร์ สร้างไปจะได้กระไดเด้าอย่างเดียวอีหลาม
มันหยังอีกมูเจ้านั่นน่ะ
บอกแกลูกน้อง มันจะของเต้นนะเขาก็ใส่อีปอบมึง มานางพี่
หัวหน้าเป็นเองทีเดียวเนี่ย
มึงสิไปเต้นมันได้ไหนอย่างจะสมัครกันนามาไปแห้งแล้ว
เออ
ไปกับมวน
มึงบอกเนี่ยอย่ามาสิ่งละมันสิตายโหงเถ่าไปแห้งหรือเปล่า มานางพี่อีเถา
เฮ้ยเนาะ
เปลี่ยนจะพากันบุญใต้เถอะ
ไม่หนาไม่ตาผม
มึงมาเบิ่งหนามึงกัน
บอกแล้วจะมาฟังความอยู่
พวกในบ้านในเพียงตัวนี้
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
เจ้าระบงจะไปให้ดีนะ
เอาคือส่งว่าแห้งแต่ว่าที่นี่
ไม่
บ่ไม่ศูนย์หรอบ่
คนจะรับศูนย์แต่เด้
เอารับศูนย์แบบไหนดูเนี่ย
บ้านเลยเพียงขันคนศูนย์ขึ้นมันก็ศูนย์ลงเด้อ
ล่ำแบบไหน
มันรับศูนย์ศูนย์ให้ระบบสาบานนี่ล่ะ
ศูนย์แล้วที่น่ะ
เห็นหน้ามารับสิ่งที่เขาว่าแซ่บดอกกูขี้เดียด
ฮึ ฮึ แม่น่ะศูนย์บางอย่างคัก เอามันห่างเลย
ศูนย์เปล่า มึงหนามรถ เสียเสียสมมุตินั่นแหละจะมาบุญบ้านกูนะ
โอ้เล่าศูนย์ไหนแม่
อ้าวอันนี้อ้าวอันนี้อีบัวโปงมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเอาแนวไปไวมาเอาในนั่นไปวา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 นโอ้ยนอน้องเอ้ยเอิงเอ้ยญาเอิงเอ้ยญาเอิงเอ้ยญาเด้อชายเด้อเนี่ยรับสู่เนี่ยหุ่นจักบ่
ศูนย์คักศูนย์แน่
เอาอีหลา บัตรที่นี่
บ่ตาย
เอี้ยที่สั่งให้เดาเด้อมันบอกมากวนเฮาดอกบัตรที่นี่อีหลา
หมอน้ำสิไปอย่างเฮ้อเอ่ย
มันสี่
โอ้ อ่อนซ่อนแต่แดนเซอร์นั่นแล้ว
ใส่
แอวจะได้มาโปวดโพ่แต่นี่เนี่ย
ต่อไปสิเป็นการสอยเด้อ
เอามีสอยพร้อม
ถ้าหมอลำสิ่งบ่ไม่สอยเขาบ่เอิญมาลำสิ่ง
หอดซอย ซอยเป็น
ถ้าสอยบ่ตลกโปกห้าเขาบ่เอิญมาหมอลำสิ่งคือกัน ต่อไปเป็นรายการสอย สอยสอยเลยพี่น้องฟังสอย
เสื้อ
สอยสอยเลยพี่น้องฟังสอยสอยสอยเลยพี่น้องฟังสอยนกแต่ใต้ละบินความรีสอร์ทนกแต่ใต้ละบินความรีสอร์ทกระทั่งขี่หยอดมาจะหอเป็นเม็ด
ไหว ไหว อันใดเม่นอันใดขี่นอบาทที่นี่
ซอยซอยแล้วพี่น้องฟังซอย
เอา
ซอยซอยแล้วพี่น้องฟังซอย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 ออกไกลๆกูจะซอยให้ฟังซอยซอยแล้วพี่น้องฟังซอย
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ
ซอยซอยแล้วพี่น้องฟังซอย ไปฮื้อสิกับปลาหมึก
เออ
ขับไปฮีปึกเดสีค่อยเดียว
สร้างแม่น
เฮ้ยอ่ะ
ห่วย
ขับไปฮีเขี้ยวเดสีเบิดบาน
เนี่ย
สนิทกับซอย
โอ้ยอย่ามันอย่ามีส่วนร่วมน้ำเขานี่นะ
อีบัลละบอกสาบานกูบอกเลยว่าใหญ่มาบุญบ้านกับตู
แม่ กูไม่ได้บ่นไม้
ตุกกระซอยเป็นเนาะ
กูบ่ได้ ซอยซอยละพี่น้องฟังซอย
ใจอยาก
เอา
ซอยซอยละพี่น้องฟังซอยซอยซอยละพี่น้องฟังซอยนกแต่แต่ละบินความสังกะสีขอยเป็นเจ้าของหีโพลิสีก็ได้
ห่วย โอ้ เราพวกหย่อนโยกมันก็ลักเป็นอยู่ตัวละ
อุ้ย สอยสอยละพี่น้องฟังสอยสอยสอยละพี่น้องฟังสอย
ซื้อ
อัวรั่วละหำเหลวอัวรั่ว
ใส่ล่ะ
อัวรั่วละหำเหลวอัวรั่วใส่เข่าขวละหำเขนอันตันมาเป็นบุญเอาซ่อนมาตัก
เอา
เบิ้งคักคักละเป็นหำตัวเนี่ยบายทะเมละบายหำทะเมมาทะเมละบายหำทะเม
โอ้ย
เชิบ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 หมาขับเกือบกับปลาบักนัดกระเทยแลนไรละผู้ใส่แลนลัดหมาแลนเขาวัดกระเทยผู้ใส่สีกัน
อย่างวะ
โอ้ มึนตัวละ
โอ๊ย
อันนั้นว่าสอยที่นั่นน่ะ
กระสอยเนี่ยต้องพอผู้ใหญ่
เอา บัดล้านคาพี่น้องมาจาก
สอยสอยละพี่น้องฟังสอยสอยสอยละพี่น้องฟังสอย
เอา
เอาเลย
สอยปะไดก็เอาไม้ต่อยลง
โอ้มันกับแมนเหรอดอกเอออันนั้นสอยแบบอีสานบ้านเฮาตัวนั่นแหม่
จ้า
เอาลังคาผ่าพามาจากกรุงเทพเพิ่นสิฟังออกหรือ
เอาเสสอยแบบไหนสั่น
สอยแบบภาษาไทยได้บ่ครับ
หือ สอยแบบภาษาไทย
ได้บ่อ้วน
เอา
ได้บ่
ได้
เอาได้ติ
จ้า
เอากระสันลองเบิ่งในเพียงสันผมสิสอยเป็นภาษาอีสานให้เจ้าสอยเป็นภาษาไทยได้ครับ
ได้บ่ โอ้ย สอยแบบไหนเนาะบัดที่นี่
สอยเป็นไทยไหมครับ
สอยภาษา เอ้ยได้ก็ได้มา
เอาฟังดีๆเด้อผมสิสอยเป็นภาษาอีสานเด้อ
เออ
สอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอยคุ้ยขี่เสนามกุดจีเขียดนี่ก็ว่าสอย เอา สอยเป็นภาษาไทยครับว่าที่เนี่ย
ฟังถ้าฟัง
ซอยซอย
เออ
ภาษาไทยบ่เบีย
เอาเป็นภาษาไทยครับ
เจ้าก็ยังแต่ข่อยยากเท
เอาอยากฟังภาษาไทย
อันนี้มารับสิ่งนะนี่มารับมันไม่มารับไทยได้ดิ
เอาลองเบิ่ง
ซอยซอย
เอาส่งคืออยู่
ซอยซอยนะคะนะคะ
อู้มีนาคาพร้อมเพื่อสุภาพ
ซอยซอยนะคะนะคะ
เออ
ควายขี้ใส่
ห่วย ควายนั่นบ้านผมครับอีสานบ้านผม
ซอยซอยนะคะนะคะ
เออ
กระบือ
เออ
อุจจาระ ลงน้ำ
เอาว่าไป
ดัง
กุจี กุจีครับ
แจ๊บที่เนี่ย
กุจีมันแปลว่าอีหยัง
เออหาตัวซอยติ กุจีครับ
ซอยซอย
บ่ได้กูจี
นะคะนะคะ กระบืออุจจาระลงน้ำ
เออ
น้องแมงคามโกรธมาก
เฮ้ยห่วย อ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวเปียงจะว่าน้องไม่ข้ามจังสัน
น้องแมงคาม
ฮะ
เปียงคือว่าน้องไม่ข้ามครับกุจี
จะว่ากดจี้มันโตซ้ำใด
ตัวสำนีก้อยนี่ครับ
แมงข้ามโตซ้ำใด
สัมโปมือครับ
นั่นล่ะมันเป็นน้องแมงข้าม
โอ้ไม่ข้ามตัวใหญ่นี่เป็นไอ้
จ้า
ง่าย มาหากินง่ายแต่ที่นี่
หัวเอ้ย
เห็นว่าคนสวยไทยได้ดิ
น้องแมงคามพะนะ
โอ้มูเจ้าเก่งตัวเลยเนาะ
ว้ายมาเก่งจังไหน
เอ้า ล่องทางนี้ในเปียงสันครับ
จะไม่มี
สอยอีสานตีว่าหันมูเจ้าสอยอ่ะ
ไม่อย่าง
ค่ะ
บัดนี้สอยไทยในเปียงครับ
สอยแค่ใดค่ะ
ให้ผมสอยเป็นภาษาอีสานเด้อ
เออ
ให้มูเจ้าสอยเป็นภาษาไทย
บาแค่ใด
ฟังดีๆ
บามาก
สอยสอยล่ะพี่น้องฟังสอย น้ำท่วมเขาเห็นแต่ใบวี่น้ำท่วมลงสีขี่แก่ผู้อองลองนี่ก็ว่าสอย เอาสอยเป็นภาษาไทยบัดที่เนี่ย
สอยสอยแค่จะมาสอยภาษาไทย
โอ้
นะจ๊ะ
พวกอีสานถอยไปหน้าลาวๆนี้
อีหนาไทยไง
สอยสอยพวกพี่น้องมาฟังสอย
เออ
น้ำท่วมข้าว
เออ
เห็นแต่แมงแมลงมี
งูบ่แม่น
ไม่ยังก่อ
น้ำท่วมเขาเห็นแต่ใบวี่
น้ำท่วมข้าวเห็นแต่ใบพัดวี น้ำท่วม
โรงสี
น้ำท่วมโรงสีเห็น
ขี้แก่ผู้องลองครับ
อุจจาระไก่ ลอยองโลงองโลง
โอ้ มันพ่อปันกันละมูเจ้า
จะละ
สอยภาษา
นั่นน่ะ
เก็บ
ไทยพะนะ
อุจจะละเก็บ
เออ
อุจจาระแกบลอยองโลงองโลง
โอ้พากันเก่งอยู่ตัวละเนาะ
บอกมันเดี๋ยวจะไปเยาะเย้ยเขา
จ้า
โอ้อันนั้นเป็นการสอยระหว่างความแตกต่างระหว่างภาษาพี่น้อง
เฮ็ดจังไหนหมอลำสิ่งบ่เข้าใจ
ลำสิ่งว่าเข้าใจเอายาวอีกจักรอบเบิ่งก็หนาก็ต้องมวนแหม
จ้า เอา อีหล่าบ่ต้องเว้าหลายมื้อนี้เฮามาหนวลจ้าเดี๋ยวเย่สั่งเดาก็คือเดาเด้อลูกเด้ออีโอลีฟนี่สั่งง่ายตัวแม่ใหญ่
ไปจัดการมัน มันออกนอกหน้านอกตาเขา
อีหล่าเย่บอกทางใดไปทางนั้นเด้อลูก
กูจอบลงไป
ป่าโต
นำมันตายสอง สัจาน เอาให้มันรู้เลย
พวกน่ะ
เอาอันนี้เอาอันนี้สาวหมอลำมาแล้วมาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาได้นั่นไปบ้านไปบ้านไปบ้านโอ้ยน้อน้องเอ้ยเอิงเอ้ยยะเอิงเอ้ยยะเอิงเอ้ยยะเด้อชายเด้อ
อันไหนของ
อีหล่าต่อไปเป็นทาเรา อ้าว โอลีฟเดาเดาโอลีฟเดาเดาอะเดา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 ไปข้างซ้ายอะเดาไปข้างซ้ายเดาไปข้างซ้ายเดามาข้างขวา
เอาเงินล่อมันขึ้นมา
เดามาข้างขวา เดามาข้างขวา เดาถอยหลังอะเดาไปข้างหลังอะเดาไปข้างหลังเดาลอยฟ้าเดาลอยฟ้า
ลาลา
เดาลอยฟ้า
ลา
เดาลอย ฟ้า
แต่แม่มึงหัวหลุด
เดาลอยฟ้าเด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 า
ละ มาเอาเงินมาเอาเงินมาเอาเงินเก็บเงินขึ้นมาเอาเงินเอาให้มัน ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่มาเอาเงินมาเอาเงิน มาเอาเงิน เอาเงิน
เอาอีหล่ะมึงไปหัวไส้ยังเอี้ยบอกเดาก็ต้องเดาไหมมาพี่ลูกมาพี่มาพี่มาพี่จะไปหัวซาไประวังซาบาน
เอาเงินเอา
มันไม่มีน้ำยาเคี้ยวดอกลูก อะเดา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 อะเดาอย่างเดียวอะเดาเดาเดาว้ายโอ๊ยตายแล้ว
เฮ้ย
อีวัด
เดี๋ยวครับแยกโอ้ยตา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 ย
เอาเงิน
เอาอ้วนอ้วน
แม่มึง
ตายแล้ว
โอ้ย
พ่อผู้ใหญ่
เป็นหยังจะเฮ็ดจังซี่
แบบนี้ขอมายอม มันมาทำลายลูกน้องเพจหยัง
อ้วน
ไปตกล่อมันอีโอลิฟ
เอาออกแม่
มึงเจอของแท้ปะบัดนี้
เขามีความผิดหยัง
ฮะ
มึงเดาดีหลายแมันบอ
ควันจีน
ปีหน้าเขาแล้วมึง
อีวัน
ยัง
มึงไม่เห็นลูกน้องเพจหยัง
คัดเชล
เอา คัดเขียวมึงคือโบกเก่า
กูไม่อยากเก่า
ไม่อยากเก่าแล้วมึงมาตีลูกน้องเพจหยัง
คัดเชล
เอา
แต่กูกะย่านเด้อ
มาบอกแต่คำเก่าเถอะอีหาเมือง
ยังหามึง
เอา เสียงก็มาตกฟาก
ตีมึง
คือกัน
กูระวังเนาะ
อีหยังก่อ
คือกัน
อีสานงอบ
มึงอย่าบอกกันลอยๆหลาย
อีนมใหญ่
วีขากูไปอีหา
บ่หลักกูไงก็มึงกูของแท้
อีวัน
ยัง
เป็นแท็กซี่นี่กูมารวมงานกับมึงดอกกูจะไปรับพูดบ้านอื่น กูมาสนใจหรอกไม่ดีเจ้าภาพ
อีบัวป้อง
แม่จ๋า
มึงอย่าเอาชีวิตอันน้อยๆของมึง
เขาบ่ทันตีกัน
ไว้กูระวังไว้เด้อ
มันยังอีกสั้นหนึ่งอยู่เว้ย
กูเศร้าอย่างเดียวเด้อ
อีวัน มึงฟ้ากูสิญาติมึงบอก ฮะ กูไม่ญาติมึงเด้อภาษาซ้ำนี่อุ้ย
ซ้ำนี่กับซ้ำใดแต่รถสิบล้อก็ตามมาตาย
จำไหน ขนาดรถไปยับยับยังบ่บุ่มอยู่
ว่าของดีครับ
รถสิบล้อเป็นอย่างคือบอบูม
มึงเสียหยังกับกูอีกวน มึงเสียหยังกับกู
เอาเงิน
ห่วย
เอาเงิน กูจะเอาเงินให้เจ้าภาพกูบอกเงินนะมึง พ่อผู้ใหญ่
หัวหน้าจะไปทวงเงินเดี๋ยวนี้
เป็นแท็กซี่คอยมารับอีกแล้ว
พอยาบอ
ไม่หยัง
หมอลำชิงกูขี้เดียด
เป็นหยังเหรอบัดนี้
คันที่จ้างหมอลำชิงไปตาขี้เดียดปานี่ไปจ้างหมามาเฮาดีกว่า
ห่วย
บัตรมึงไหนอีฮา
เออ
กูบ่เป็นตาขี้เดียดกูบ่เป็นตาเมือง
ผู้ใหญ่
ครับ
ก็ต้องหัวซามันเมื่อนี้คอยเศร้าล่ำเท่านี้
เอาเศร้าล่ำจากไหนงานผมมาท่านแล้วแม่
กระซางขอสิฟ้าไปรับบาทอื่น
เอาลำบัดอื่นจากไหนครับงานผมค่าอยู่นี่แม่
ข้าอยู่กระซาง
ห่วยคือว่าจังสั้นเดี๋ยวเนี่ย
คอยสร้างอีหมอแล้วบอกซาบานนั้นมันกวนคอย
เอา ว่าได้ดอกครับล่ำให้มันแล้วซะก่อน
กวนละบ้อง
บ้า
ล่ำบ่มวนคือขี่นี่
เอา
ขี่แมงขี่บ้านแมงรับเป็นตี
เอาอี
ห่วยขี่ล่ำปิ่น
ผู้ใหญ่เอามาเอามาเอามามา
ครับ เอาจังไดเดี๋ยวเนี่ยสิเอาเงินนะผมสิ
ทั้งนั้นได้ทั้งนี้ก็ต้องได้
อื่นเขาจะไปรับบาทแทน
ทั้งนี้ก็เป็นน้ำเขาเหรอวะที่นี่
เอามา เอามาดิ
บ่ปิ่นจะได้มุกข่อยมาหาเงินได้นี่แม่
หมูเจ้าสิเอาที
ได้มาเร็วก็เอาสัตตัวตามสัญญาสัต้ตัว
โอ ยหาสี่สิ่งคนเอ้ยเฮ้ย
สารพัน
เอามา
บ้านหนองฮี
หมูเจ้าบ่เสียดายเคียงเสียงหรือเคียงเสียงดังมวนๆคือบ่ล่ำโดนๆแน่
คอยมารับขอสร้างมูนี่
ข่อยกระช่างอีนั่น
อีห่าหน้าตากระ
โอ้
อีพ่อบอกคือลิง
แตก โอ๊ย
ห่วยเอาละสันเอาละเอาละเอาสิใจเอาแต่ว่า
กูว่าไม่หนามึงคือเป็นหลังงามอีห่า
แน่งหลังอ่ะเมมันจะได้มาซอกกระจุกจะเกียร์ที่ฮะ
เอา
โอ้ยจะพากระดากอะไรพวกแง่ป่วย
เอามาผู้ใหญ่
อยากได้อีหลีแม่นบ่
อยากได้
กันอยากได้เงินบ่ยากพ่อแปรครับ แถมให้ผมจักหน่อยเนี่ย
แถมอย่าง
ผมสิเล่นเกมให้หมู่เจ้าบ้านน้ำกุน
แถมยัง มาไหน
ถ้าเล่นเกม
สมมติว่าเห็นเคยเห็นบ่พระนักเทศเพิ่นน่ะ
โอ้ยเรียกอะไรสิบ่เคยเห็น
จะเป็นได้ง่าย
เจริญพรญาติโยมเขาเจ้าโยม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 มันยาวๆนั่นเคยได้ยินบ่
ได้ยิน
ให้หมู่เจ้าว่าน้ำกุนผมแบบนั้นแหละเป็นเอ็กโค
แอคโค
โอ้ยภาษาวาสเมียจังสิได้เงินบ่โอ้ยภาษา
โอ้ อดสาเอาอดสาเอามาล่ำซิง
ภาษาเขาบ่ได้เงินเด็
ข้าฉันบ่ได้เงิน
เอามา
เอาลองเบิงสนะ
เศร้าผิดกันจะเข้า ก็ไปตีกันทั้งในเฮา
ขอบคุณครับแฟนๆ
ขอบคุณ
ให้บ้านจักคำ
ว่าน้ำก้นรถครับ
ว่าขั้นไทยตี
แมน
โอ้
แล้วไปแล้วไป
ขอบคุณค่ะแฟน
แฟนแฟน
แฟน
ๆโอ้
แฟนแฟน
เอามึงมาหลายเทียที
ลำวงย้อนยุคมาวันนี้
หนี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 
นี่นี่นี่
ลำซิ่งมาวันนี้
หนีหนี
หนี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 
เล่นแล้วจะเอาค่าตัวหรือไม่
หนีหนี
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
แล้ว
ไม่
ไม่
กันครับก็ต้องห่วงไปเลยครับมาทางไหนไปทางนั้นบ้าที่เนี่ย
ไม่
เอาเมียงพาบาตี
เอาพี่น้องบ้านเฮาเป็นพยานได้ครับหมู่เจ้าเว้าเอง
กูไปได้บอกน้ำมูเด้อกูไหนคือเก่า
โอ๊ย
ไป
จะเป็นบุญใต้หายมารับมันอีกก็ไม่ได้ฮอดค่าโตเฮ้ยจะเป็นสร้างผู้ใหญ่บ้านบ้านนี้ไปรับเมนมาเพื่อบ้านแทนกับอื่น
มาศูนย์แค่บันนี้ เทิงล่ามบ่มวนเทิงพอลิง
ทางไหนทางลง
ว่า
ทางพี่
เอาสิไปหยังทั้งพุ่นล่ะบ่ที่เนี่ย
เอาทางลงนี่ดิทางคืน
โอ้แมนความมั่นเว้ยวันนี้ทางคืน
นี่ อันนี้ทางออก คุณทางออก
ครับผมเล็กๆน้อยๆครับจากทีมงานของหนึ่งเพชรเมืองชัยฮาแหละครับรอยยิ้มกำลังใจด้วยเสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับแฟนๆครับ
มามา ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมโอ้นางงามเฮาพี่น้องเบิ่งหุ่นเล่าโลด
กูมา
ปีนาสิส่งเล่าไปประกวดอยู่
พอไปดอกกูมาผู้เดียวไปคนเหรียญน้ำกูจะคน
ประกวดยัง เก็บของมึง
อันไหน
ของมึง
กูว่าเอากูเครียด
เอาอย่าเครียดโดนหลายตัวเฮ้อ ถือว่าเป็นความสุขเป็นของขวัญกับศรัทธาแฟนๆนะครับแฟนๆครับเบิกผลงานการแสดงกันแล้วนะครับมีท่าทางใดกริยาใดว่าจาใดอาจจะบ่สุภาพกระผมแซบอีสานกระผู้ที่รับหน้าที่เปลี่ยนพิธีกรด้านหน้าเวทีขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวแต่ว่าถ้าหากมีความดีอยู่บ้างก็ขอมอบความดีอันนี้ให้กับทีมงานอาจารย์นักดนตรีทุกๆท่านพร้อมกับเป็นของขวัญความสุขกับศรัทธาแฟนๆเช่นกันครับขอบคุณหลายๆครับ
เอา
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่